โอ้โห ดูหมอกดิโอ้โห สุดยอด ว้าวยูฮู สุดๆโอ้โห
หลายๆคนก็รู้ว่าตอนนี้ถนนลอยฟ้าแห่งใหม่กำลังติดเทรนด์เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ถนนลอยฟ้าแห่งนี้ก็คือถนนลอยฟ้าภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้งอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเส้นทางแห่งนี้ว่าทั้งซ้ายทั้งขวามันมีอะไรอยู่บนเส้นทางบ้างและมันมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างใครที่วางแผนไปเที่ยวภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้งดูคลิปนี้ให้จบเด้ออีนางเด้อ ตอนนี้ผมเริ่มเดินทางมาจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมาทางหลวงหมายเลข12และก็เลี้ยวเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข2372และตรงมาอีกสักพักหนึ่งเราก็จะมาถึงทางเลี้ยวตรงเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อขึ้นสู่ทางหลวง2331เพื่อจะไปภูทับเบิกนะทุกๆคน โอ้พระเจ้าหมอกเพียบเลย เดี๋ยวเราจะต้องพักก่อน1คืนเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยเราต้องรอพรุ่งนี้แล้วค่อยขึ้นไปที่ถนนลอยฟ้าคืนนี้เราจะพักที่ไร่ทิวตะวันที่พักที่นี่เนี่ยเขาอยู่ติดถนนมันจะสะดวกสำหรับเราที่ต้องเดินทางพรุ่งนี้เช้าที่นี่เขามีห้องพักหลายแบบก็มีทั้งแบบโดมแบบบ้านธรรมดาแล้วก็เป็นแบบที่มีอ่างน้ำอยู่ที่ระเบียง และผมก็เลือกที่จะนอนพักห้องพักแบบธรรมดาที่นี่ก็ถือว่าเป็นห้องที่กว้างมากๆทุกคนดูเอาเองก็แล้วกันคืนนี้เดี๋ยวขอนอนก่อน1คืนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นขึ้นมาเพื่อเดินทางไปที่ถนนลอยฟ้ากันเด้อทุกคน เตรียมตัวออกเดินทางได้ และคลิปนี้ผมก็จะบอกรายละเอียดตลอดเส้นทางเลยนะทุกๆคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้วางแผนได้ถูกว่าเราจะเดินทางไปยังไง ตอนนี้เราขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเราก็จะถึงแยกแรกเลยแยกเนี้ยจะมีลูกศรบอกว่าเลี้ยวขวาไปวัดป่าภูทับเบิกให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้เลยสังเกตไม้กางเขนซ้ายมือนะทุกๆคน เมื่อมาถึงตรงแยกนี้ให้เราเลี้ยวขวาดูป้ายเห็นว่าเขียนว่าไปวัดป่าภูทับเบิก จะสังเกตกำแพงสีน้ำเงินนี่ก็คือกำแพงของโรงเรียนวัดป่าภูทับเบิกเราขับผ่านป้ายโรงเรียนมาแล้ว เอาละและตอนนี้เราก็ขับมาถึงแยกวัดป่าภูทับเบิกจะเห็นว่าแยกขวาเนี่ยขึ้นวัดป่าเราจะไม่ไปเราจะชิดซ้ายและไปที่บ้านนาสะอุ้งตรงนี้นะครับถ้าขับมาตรงนี้ทุกคนจะเห็นป้ายไปบ้านนาสะอุ้งอยู่ขวามือตรงเนี้ยเป็นป้ายแบบตะมุตะมิจริงๆเลยเล็กนิดเดียวเอง จุดเริ่มต้นก็คือจากวัดป่าภูทับเบิกจนไปถึงบ้านนาสะอุ้งระยะทางตรงเนี้ยมันจะยาวประมาณ10 กิโลเมตรเราจะใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ 20-25 นาทีระหว่างเส้นทางมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ตรงนี้มีแท้งน้ำอยู่ซ้ายมือเราผ่านมาแล้ว ผ่านบ้านหลังนี้อีกหนึ่งหลังที่อยู่ซ้ายมือนี่ โอ้โห บอกเลยครับแค่เริ่มต้นนะดูซ้ายมือนี่นะครับโอ้โหหญ้าเขียวสวยมากๆนะครับ และที่เราเห็นหลังคาแดงๆขวามือนี่ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ โอ้โหทุกๆคนพอมาถึงมุมนี้แล้วดูซ้ายมือก็สวยและด้านขวามือเริ่มมองเห็นหมอกแล้วโอ้โหสุดยอดจริง ขับได้มาประมาณ8 นาทีเราก็จะเห็นที่พักตรงนี้ที่พักตรงนี้เหมือนจะสร้างก่อนที่จะทำถนนเท่าที่ดูแล้วนะแล้วก็ที่พักนี้ชื่อ The World ภูทับเบิกเป็นที่พักมีหลายห้องเลยเหมือนกันอ่ะใครที่อยากมาพักบริเวณนี้ก็ดูคลิปนี้ก็แล้วกันถ้าสนใจก็พักได้เลย ไปกันต่อเลย ทุกๆคนดูเดซ้ายมือเนี่ยมันเขียวขจีเป็นทุ่งหญ้าสวยมากๆมองไปสุดหูสุดตาเลยแม่ส่วนด้านขวามือเนี่ยมันตัดถนนมันยังมองไม่เห็นหมอกต้องไปข้างหน้านู่นไกลๆเห็นไหมเราจะเห็นหมอกอยู่ข้างหน้านู่นไกลๆไปกันต่อเลย ทุกคนดูขวามือดิหมอกเริ่มฟูขึ้นมาแล้วอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ตอนนี้ขับมาได้ประมาณ 18 นาทีแล้วเราจะเห็นว่ามุมไกลๆที่อยู่ตรงนู้นน่ะถ่ายโดรนน่าจะสวย เดี๋ยวเราจอดรถแล้วถ่ายโดรนกันดู เราขับรถได้มาประมาณ 25 นาที เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้เพื่อถ่ายภาพมุมสูง มองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย ผมคิดว่าภาพมุมสูงน่าจะสวย โอ้โห ทุกๆคนลองดูซ้ายกับขวามือ ซ้ายมือก็สวย ขวามือเราก็มองเห็นทะเลหมอกแล้ว โอ้โห สุดยอดเลย ดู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  โอ้โห ตื่นเต้นว่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยซ้ายมือกับขวามือตรงนี้ ต้องบอกเลยสวยงามมากๆ โอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอ และตรงนี้ที่เรามาถึงเนี่ย มันจะเป็นจุดชมวิวอยู่ขวามือตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะถ่ายโดรนบริเวณนี้กันสักช็อตหนึ่งปะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพมุมสูงที่หันหน้าไปทางบ้านนาสะอุ้งด้วย มุมนี้น่าจะสวยแน่ๆ ตอนนี้เรากำลังขับรถตรงไปที่บ้านนาสะอุ้ง ยังไม่จบคลิปเด้อทุกๆคน ดูคลิปกันต่อว่าก่อนถึงหมู่บ้านจะมีอะไรอีกไหม อย่าเพิ่งปิดคลิปเด้อ ดูกันต่อเด้อ บอกแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปดูทุกๆคนดูซ้ายมือสวยงามมากๆ ขวามือก็มีหมอก โอ้โห เห็นไหม เราจะเห็นว่าตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย และก็ร้านนี้เขาบอกว่าเขาจะทำลานกางเต็นท์ในอนาคต เขามีห้องน้ำมีน้ำให้เรียบร้อย ใครที่อยากจะมากางเต็นท์เตรียมวางแผนมากางเต็นท์ตรงนี้ได้เลย เอาเดี๋ยวยังไม่จบ ยังมีอีกนิดนึง ถ้าเราขับมาอีกหน่อยเนี่ย เราจะเจอร้านค้าตรงนี้ ตรงเนี้ยมีร้านค้าด้วย อย่าลืมกันเด้อ ทั้งหมดใช้เวลาจริงๆเนี่ยประมาณ 30 นาที ก็สิ้นสุดเส้นทางถนนลอยฟ้าแล้ว เดี๋ยวผมจะวนรถกลับไปนั่งดริปกาแฟที่จุดชมวิวสักหน่อย เอาไม่เหงาแล้วเรามีน้องๆที่เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากพิษณุโลก เขามาขอแจมกาแฟด้วย เอาจัดไปสิกลัวอะไรล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้ให้หนูด้วยเด้อ